สวัสดีครับ ตอนนี้จะทำการทดลองสัญญาณของตัวหยอดเหรียญครับว่าสามารถที่จะไปกดบอร์ดได้หรือไม่ การหยอดเหรียญลงบางครั้งลงแล้วแต่สัญญาณที่สายสีขาวเส้นนี้นะครับ สัญญาณมันจะอยู่ที่สายสีขาว จะไม่เกิดแรงดันไฟเปลี่ยนแปลงนะครับ หยอดลงแล้วก็จริงแต่สัญญาณสีขาวอาจจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ นั่นก็คือการซ่อมยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่ถ้าสัญญาณสีขาวเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ ก็แสดงว่าการซ่อมเสร็จสมบูรณ์ครับ สัญญาณสีขาวนี้แรงไฟจะเปลี่ยนแปลงได้ก็ต่อเมื่อเราเหรียญหยอดนะครับ หยอดเสร็จตัวปล่อยเหรียญจะทำการเปิดให้เหรียญไหลลงไปที่กล่องรับเหรียญของเรา หลังจากผ่านกล่องรับเหรียญในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ จะมีเซ็นเซอร์อยู่ที่ตรงปลายที่ว่าขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนั้นจะเป็นตัวตรวจจับว่าเหรียญลงแล้วหรือยัง ถ้าผ่านจุดนั้นไปก็แสดงว่าลงแล้วเขาก็จะสั่งสัญญาณไฟที่เส้นสีขาวนี้ให้เปลี่ยนแปลง เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงก็เท่ากับว่าสามารถสั่งบอร์ดได้นั่นเอง สั่งบอร์ดควบคุมเช่นเครื่องบอร์ดเครื่องซักผ้า บอร์ดตู้คาราโอเกะให้ทำงานได้นั่นเอง เวลาใช้งานก็จะเอาสายสีดำซึ่งเป็น ground กับสายสีขาวซึ่งเป็นสัญญาณ ต่อเข้าที่บอร์ดควบคุมนะครับ เวลาทดลองให้ใช้สายสีแดงนะครับ ก็คือไฟ 12 โวลต์ สายสีดำก็คือ ground สายสีขาวก็คือสัญญาณนะครับ ที่จะไปกดบอร์ดควบคุมต่างๆ เวลาจะทดลองให้เอาหม้อปรับไฟนะครับ หรือ power supply นะครับ หรือแหล่งจ่ายไฟอะไรก็ได้ครับปล่อยไฟอยู่ในช่วง 10 โวลต์ถึง 12 โวลต์นะครับ ก็อย่าต่ำกว่า 10 โวลต์นะครับ ถ้าต่ำกว่า 10 โวลต์ก็จะเกิดอาการหยอดไม่ลงครับ ไฟ 12 โวลต์ให้ต่อเข้ามาที่สายสีแดง ส่วน ground ก็เอามาต่อไว้ที่สายสีดำ จากนั้นก็สายสัญญาณนี้นะครับ ไม่ต้องต่อใดๆครับ เพราะว่าเมื่อเราต่อไฟเสร็จปุ๊บสายสัญญาณมันก็จะพุ่งออกมาเป็นไฟตามค่าที่สายสีแดงเราป้อนนะครับ ถ้าใช้มิเตอร์ดิจิตอลก็จะได้ไฟที่เต็มนะครับ ในการวัด แต่ถ้าใช้มิเตอร์เข็มก็จะ drop ลงมาประมาณ 8 โวลต์เหมือนตอนที่แล้วนะครับ เนื่องจากมัน มี ความสูญเสียมากกว่าดิจิตอลนะครับ ให้ปรับไปที่ย่านโวลต์ ปรับไปที่ย่านโวลต์ DC นะครับ จากนั้นสายสีขาวซึ่งเป็นสายสัญญาณนะครับ สายเส้นนี้ เอาสายสีแดงไปจับไว้นะครับ ส่วนสายสีดำนะครับ ก็เป็นสาย ground นะครับ มิเตอร์สายมิเตอร์สีดำไปต่อเข้ากับ แหล่งจ่ายไฟนะครับ ที่เป็น ground นะครับ ตอนนี้ผมได้ป้อนไฟเข้าไปแล้วนะครับ ประมาณ 12 โวลต์นะครับ 11 โวลต์กว่าๆเข้าไปที่สายสีแดงแล้วครับ ส่วน ground ก็ป้อนเข้า ground เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมทำงานครับ ส่วนสัญญาณสีขาวนี้ก็จะเป็นสัญญาณอ่อนๆนะครับ เป็นไฟ 12 ประมาณ 12 โวลต์ แต่กระแสจะต่ำ เนื่องจากเป็นสายสัญญาณ เพื่อจะได้ทำให้สัญญาณเปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะครับ จากนั้นผมจะทำการหยอดครับ พอหยอดปุ๊บมันจะขึ้น OL นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ OL นี่หมายความว่าวัดไม่ได้นะครับ นั่นหมายความว่าสัญญาณไฟจาก 11.8 โวลต์เปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ก็แสดงว่า ตัวหยอดนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ สามารถไปกดบอร์ดควบคุมได้แล้ว ตรงนี้ก็จะมีปุ่ม Min Max นะครับสำหรับมิเตอร์ฟลุก115 มิเตอร์ดิจิตอลนะครับ รุ่นนี้มันจะมี Min Max พอดีตอนนี้ผมไม่ได้ถ่ายการใช้ Min Max ให้ดูนะครับ ปุ่ม Min Max เนี่ยเวลากดไปนะครับ มันจะขึ้น Min ตรงหน้าจอของแสดงผลตรงนี้นะครับ จะขึ้นคำว่า Min แล้วกดไปอีกนะครับ มันจะขึ้นคำว่า Max แล้วกดไปอีกจะขึ้น Average มันจะมีกด Min Average Max Min ก็คือต่ำสุด Max ก็คือสูงสุด Average ก็คือค่าเฉลี่ยครับ เวลาใช้งานในที่นี้เราก็กดไปที่ Min ครับ กดให้ขึ้นคำว่า Min แล้วก็เอาเหรียญนะครับทำการหยอดลงไปนะครับ เมื่อเราล่อเหรียญ5เราก็ต้องหยอดเหรียญ5นะครับ สมมติว่าเราใช้เหรียญ5บางเราก็ต้องใช้เหรียญ5บางในการหยอด เมื่อเราหยอดลงไปถ้าอยากให้หยอดได้ทั้ง5บาง5หนา ก็จะต้องไปดูคลิปนะครับ เทคนิคการทำให้หยอดได้ทุกเหรียญนะครับ ใน repairmcublogspot.com ครับ อยู่ที่ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชม ท่านก็คลิกเข้าไป คลิกคำว่าซ่อม คลิกหมวดตัวหยอดเหรียญ จากนั้นก็หาคำว่าเทคนิคหยอดได้ทุกเหรียญนะครับ เหรียญล่อก็จะมีทำไว้ ส่วนตรงนี้เมื่อเรากดแล้วขึ้นคำว่ามินแล้ว เมื่อขณะที่เราหยอดเหรียญลงไปเขาจะจับเฉพาะค่าที่ต่ำนะครับ โวลต์ที่ต่ำที่สุด เมื่อเขาจับโวลต์ที่ต่ำที่สุดได้เขาจะจับโวลต์ตรงนี้ เมื่อโวลต์มันตกลงมาต่ำที่สุด มิเตอร์ฟลุก115จับได้ปั๊บก็จะมีเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดหมายความว่าเขาจับค่าที่ต่ำลงได้แล้ว ต่ำลงกว่าที่เคยเป็นตรงนี้ เราก็จะสามารถรู้ค่าที่ต่ำนั้นได้ ถ้าหากว่ามันหยอดแล้วมันต่ำได้ ก็แสดงว่าผ่านครับ ตัวหยอดสมบูรณ์ แต่ตอนนี้ผมลืม ทำให้ดูนะครับ ผมก็เลยผมทำให้ดูเฉพาะการกด range นะครับ range ก็6โวลต์60โวลต์600โวลต์นะครับ อย่างตรงนี้ก็กดไป6โวลต์กด6โวลต์ก็ได้ครับ แล้วก็ลองหยอดดู ถ้า bar graph ตรงนี้มันดีดลงมาได้ ก็แสดงว่า ตัวหยอดเราสมบูรณ์พร้อมใช้งานครับ แต่จะได้ไม่ได้นั้นก็ไม่ได้ลองนะครับ อันนี้ผมลองไว้ที่ 60 โวลต์นะครับ กดย่าน range ไว้ที่ 60 โวลต์ bar graph ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ 60 โวลต์ก็คือค่าตรงนี้เต็มๆครับ ตรงนี้ก็คือประมาณ 11 โวลต์นะครับ bar graph นะครับ ดูว่ามันต่ำลงมาได้หรือไม่ ถ้าต่ำลงมาได้ก็แสดงว่าผ่านครับ ผ่านครับ สังเกต bar graph ลงมาประมาณ 2 ขีด บาร์กราฟตรงนี้ลงมาประมาณ2ขีดนะครับแสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงของแรงไฟที่ต่ำลงได้ นั่นก็หมายความว่าตัวหยอดเหรียญตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงครับสมบูรณ์แบบเอาไปใช้ได้เลยครับแต่ถ้าหากว่าจับไม่ค่อยได้เราก็ ปรับนะครับปรับสวิตช์ไปที่ slow นะครับ ตัวหยอดเหรียญก็จะมีที่ปรับสวิตช์ให้สัญญาณมันช้าได้นะครับถ้าสัญญาณช้าเนี่ยเราจะจับได้ทันขึ้นนะครับและเห็นได้ชัดเจนขึ้นครับ ดูจากตรงนี้สามารถดูจากตัวเลขดิจิตอลได้เลยครับมันสามารถตกได้นะครับตะกี้ตกเหลือ4โวลต์เห็นนะครับแวบ แสดงว่ามิเตอร์ฟลุก15สามารถจับได้ทัน4โวลต์บ้าง6โวลต์บ้างแสดงว่าตัวหยอดตัวนี้ผ่านนะครับสมบูรณ์แบบแล้วสามารถเอาไปใช้ได้เลยครับ เห็นไหมครับมันบางครั้งหยอดจาก11โวลต์ก็เป็น10โวลต์มันแล้วแต่จังหวะการจับมันทันหรือไม่ครับถ้าจับได้อย่างนี้ก็แสดงว่าพร้อมสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานแล้วครับสำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ